สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับวันนี้จะมาชมเบิ่งบอนสี ซึ่งผมไปหาเลาะซื้อมาเมื่อวานนี้พี่น้องได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะนี่ครับก็จะมาให้เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือ มือใหม่เข้ามาในวงการครับผม ถ้าผมพูดชื่อต้นไม้ ชนิดใดผิดไปก็ขออภัยก่อนล่วงหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่า เป็นมือใหม่บางทีก็อาจจะเรียกผิดเรียกถูกเพราะว่าบอนสีนั่นก็ มีชื่อที่หลากหลายร้อยชนิดครับผมที่เป็นชื่อเพิ่นแล้วก็มีลูกไม้เพิ่มเติมไปอีกครับผม ถามคนที่เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่ามีชื่อเป็นพันๆชื่อหมดเลยครับผม แต่สำหรับมื้อนี้ก็ จะมาให้ชมเบิ่งครับผม ที่ผมซื้อมาประมาณ สี่ห้า กระถางก็ สำหรับ ต้นนี้ก็คือลูกไม้ครับผมเป็นลูกไม้ต้นที่ ผมเคยซื้อมาก่อนหน้า นี่แล้วแต่ว่าต้นนั่นต้นใหญ่ครับผมได้ทำการขายออกไปแล้วครับผมก็เลย ซื้อต้นเล็กเพิ่นมาเอาไว้เลี้ยงขยายไว้เนาะพี่น้องต้นนี้ หรือว่าถ้าคนสนใจก็ ที่เราโพสต์ลงไปเนาะก็ทำการขายออกไปเราก็ ไปหาซื้อมาเพิ่มเติมร้านเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมี อันนี้เพิ่นบอกว่าไก่ฮาวายเนาะพี่น้องไก่ฮาวายกะ มันจะมีไก่ ผสมหลายอย่างเนาะครับผมครับผมอันนี้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าไก่ฮาวายเนาะไก่ฮาวายนี่กะ ค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมนี่ครับ อันนี้ เพิ่นก็ยังบ่เต็มฟอร์มเนาะพี่น้องนี่ครับถ้าเพิ่นเต็มฟอร์มอาจจะมี ความสวยงามมากกว่านี้ก็ได้ครับผม แต่ว่าสำหรับต้นนี้นั่นก็ ทำการไปเอามาเมื่อวานนี้แล้วก็ทำการโพสต์ขาย ปรากฏว่า มีคนรับไปเรียบร้อยแล้วครับไปรับไปดูแลต่อแล้วก็ มาอัดคลิปเพื่อเป็นความทรงจำเนาะพี่น้องนะครับ ไก่ฮาวายแล้วก็จะมีที่เพิ่นแนะนำมากับเมื่อวานนี้ก็ มีดอนเจดีเนาะครับผมดอนเจดีนี่ก็เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็ มีลวดลาย นี่ครับ เป็นเจดีเนาะลักษณะคล้ายๆว่าเป็น คนตั้งชื่อก็จะคิดว่า เป็นปลายของเจดีเนาะผมคิดนะครับผมแนวแนวความคิดแบบคนตั้งเนาะ ครับ จินตนาการว่าเป็นเจดีเนาะครับผมนี่ครับ อาจอาจจะแม่นครับผมหรือว่าเพิ่นจะตั้งชื่อตาม ลักษณะหมู่บ้านอำเภอเพิ่นก็บ่รู้แล้วครับผมผมคิดว่า คนที่ตั้งชื่อนั่นก็ อาจจะมีจินตนาการเนาะครับผม นี่ครับ สวยงามอยู่ครับผมต้นนี้ก็ได้แต่ค่อนข้างราคา สองต้นนี้นี่ครับ ระหว่างไก่ฮาวายกับ ดอนจีนี่นี่ก็จะแพงครับผม สองกระถางนี้ก็พันกว่าบาทแล้วครับผมที่ผมซื้อมาครับผมเมื่อวาน นี่ครับ แล้วก็จะมี ที่ผม งงๆอยู่ก็คือ นี่ครับ อันนี้มันใบคือกันแห้งพี่น้องสตรอเบอรี่สตาร์เนาะผมนึกว่าเป็นพันธุ์เดียวกันที่จริงแล้ว ก็ มี สายพันธุ์ที่แยกออกไปอีกครับผมนี่ครับ แต่ว่าอันนี้ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับถ้าผู้ใดรู้ชื่อเพิ่นก็ บอนสีเด้อก็พิมพ์มาบอกได้ครับผมตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นบอกว่าสตรอเบอรี่สตาร์เนาะนี่ครับ จะมีใบ เป็นจุด คือจัง ผลของสตรอเบอรี่ครับผมผมคิดว่า ตั้งลักษณะแบบ เห็นรูปแบบเพิ่นเนาะคล้ายๆผลของสตรอเบอรี่เนาะครับผมก็เลย ก็เลยตั้งว่าสตรอเบอรี่สตาร์คือดาวของ เป็นดาวสตรอเบอรี่อย่างนี้นะครับผมนี่ครับ สวยงามไปอีกแบบนึงครับผม ค่อนข้างที่จะ ชอบ ผมเพิ่งเข้าในวงการก็จริงอยู่แต่ว่า ผมมองเห็นแล้วว่า คนจะสนใจหลายผมก็เลย ลองมาลงทุนเกี่ยวกับ บอนสีลองเบิ่งครับผมพี่น้องว่าจะจังได ที่เอามาหลายๆนี่ก็ ขายไปแล้วบางส่วนแล้วครับผม แล้วก็จะมีที่เพิ่นแถมให้ก็คือนี่ครับ สอพิญญาครับผมสอพิญญานี่ก็ ก็บ่รู้ว่าต้นใหญ่เพิ่นจะสวยงาม จังไดครับผม อาจอาจจะสวยงามกว่านี้เพราะว่าเพิ่นยังบ่เต็มฟอร์มเนาะ นี่ครับ แล้วก็ไม้อื่นๆนั่นก็ คือจังม่วงมงคลเนี่ยครับผมผมก็ยังเก็บรักษาไว้อยู่เพราะว่า อันนี้แฟนผมจะชอบเป็นพิเศษครับผมแล้วก็ มีลูกไม้ที่เป็นสีชมพูนี่ครับผมเดี๋ยวพาย้อนกลับไปเบิ่งภาพที่ผม บันทึกไว้ตอนที่ผมเดินทางไป หาบอนสี หรือว่าหาซื้อต้นไม้นะเดี๋ยวผมตัดภาพพาพ่อแม่พี่น้องพาไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ จะพามาชมหน้าร้านเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นพวกบอนสีที่เพิ่น เลี้ยงไว้นี่ครับผมอันนี้ก็คือต้นนางไหมครับอันนี้ก็ต้นเล็กเพิ่นเนาะครับผม นี่ก็นางไหมนี่กระแสก็พุ่งพรวดเลยครับผมแล้วก็จะมี ต้นไม้อื่นๆเนาะครับผมนี่ก็คือดอนเจดีต้นเล็กเพิ่นครับผมส่วนต้นใหญ่ๆผมเอาไปแล้วครับผม นี่ครับ มีหลากหลายครับบอนสีเราเราต้องค่อยๆหาไล่เรียงไปเนาะพี่น้องนี่ครับสอพิญญาเนาะครับผมต้นนี้ นี่ครับผม จะต้องศึกษาอีกหลายเนาะพี่น้องเกี่ยวกับบอนสีครับผม เดี๋ยวเรามา รับชมในตู้อบกันเลยพี่น้อง นี่ครับ ส่วนในตู้อบเพิ่นนั่นก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะครับผมนี่ครับ ซึ่งเป็นสีสดใสสวยงามทั้งนั้นครับผม แต่ว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะห่วงเนาะครับผมในตู้นี้ครับผม นี่ที่เป็นชายชนต้นนี้ก็มีคนจองไว้แล้วผมว่าจะ ทำการซื้อนะเพิ่นก็บ่ทันแล้วครับผม จะมีนิวเวฟเนาะนี่ครับ แล้วก็เป็นลูกไม้ ค่อนข้างที่จะมีหลายต้นครับผม เพิ่นอบไว้ในตู้นี่เพิ่นแนะนำเทคนิคอยู่คือว่า ถ้าอบไว้ในตู้แล้วสีเพิ่นจะสวยครับผม นี่ครับก็จะมีไก่ ตัวงามครับผมนี่ครับข้างในเนาะ ผมแบ่งซื้อเพิ่นไปต้นหนึ่งแล้วครับผมต้นนี้ไก่ตัวงาม นี่ครับ เพิ่นก็ อนุญาตให้ชมเบิ่งแต่ว่าบางต้นเพิ่นก็บ่ได้ขายครับ แบ่งเพิ่นได้เป็นแค่บางต้นเท่านั้นครับผมเพราะว่า เพิ่นค่อนข้างที่จะหวงเนาะพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากอะถ้ามีต้นเดียว ตามร้านกะจะบ่ค่อยแบ่งปานใดครับผมพี่น้อง เพราะว่าทุกมื้อนี้กระแสมันพุ่งพรวดขึ้นกะเขาเจ้าก็ทำการเก็บไว้ เพื่อจะดึงราคาขึ้นไปเนาะครับผม นี่ครับนิวเวฟต้นนี้ก็ สวยงามอยู่ครับผม อันนี้คือเพิ่นอนุญาตให้มาชมในตู้เพิ่นเนาะ ตู้ข้างหลังบ้านเพิ่นมันก็จะมี ต้นไม้ที่หลากหลายครับผม ให้ชมเบิ่งครับผม ที่เป็นลูกไม้ก็มีครับผมพี่น้อง นี่ครับ ชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีทั่วไปอยู่ครับผม ต้นฮกหลงก็มีครับผมอันนี้จักต้นอย่างครับผมบ่รู้จักชื่อครับผมต้นนี้ นะครับ เอาไปชมมืออีกข้างนึงครับผมนี่ครับก็จะมีนางไหมครับผมต้นนี้เพิ่นจะขาย ให้ผมวันก่อนแต่ว่า พอกระแส พุ่งพรวดขึ้นตอนกลางคืนแล้ว แค่ข้ามคืนต้นนั้นครับผมเพิ่นก็บ่ขายแล้วครับผม นี่จะให้เบิ่ง เป็นลูกไม้ต่างๆครับผม นี่เป็นบอนสตูลเนาะพี่น้องบอนดำสตูลเนาะพี่น้องอันนี้ นะครับ นี่ต้นนางไหมที่เป็นตั้งแม่อีกต้นนึงครับผม เพิ่นว่ายังบ่ทันผ่าหัวผมก็ คิดอยากเอาไปลองเสี่ยงมึงอยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ขายแล้วครับผม แค่ข้ามคืนได้พี่น้องราคาพุ่งพรวดขึ้นเลยครับผม เนี่ยถ้าเป็นไส้ใหญ่ขนาดนี้ก็เกือบเกือบพันพอได้พี่น้อง เพราะว่า นางไหมอันนั้นคนก็หาเล่นกันคือกันครับผมทุกมื้อนี้ นี่ครับ บอน อื่นๆก็จะมี นี่ครับเพิ่นว่าอันนี้เป็นปีกกินนารีเนาะเพิ่นว่าก็สวยงามครับผมต้นค่อนข้างที่จะใหญ่ครับผมนี่ครับ อันนี้เพิ่นจะเอาไว้ตั้งแม่ครับผม ก็บ่ได้ทำการซื้อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะค่อนข้างที่จะหวงเพราะว่ามันมีหัวหลายครับผมเพิ่นว่าตัวนี้เป็นหัวค่อนข้างที่จะใหญ่ครับผม แล้วก็มีบอนเลมอนเนาะพี่น้อง บอนเลมอนนี่ก็ผมขอจองหน่อเพิ่นไว้แล้วครับผม เพราะว่า ถ้าหน่อมันงอกแล้วผมก็จะมาขอซื้อต่อเพิ่น ไปสะสมไว้อันนี้ก็เป็นตระกูลโคโลคาเซียพี่น้องสามารถเลี้ยงในน้ำได้ครับผม จะเป็นไหลแทงออกมาแล้วก็จะเป็นหน่อที่หลังครับผม นี่ครับ จะมีสตรอเบอรี่สตาร์เนาะครับผม ที่เพิ่นเลี้ยงไว้ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นบอน กระดาษครับผมแต่ว่ามันบ่ด่างเนาะพี่น้องเป็นบอนกระดาษเขียวธรรมดา เอาพี่น้องคอยติดตามเบิ่งช่องผมเรื่อยๆเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ